อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอวันที่2นะครับช่างแมวก็ซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ เป็นพวกงอกาวต่างๆก็หมดนะครับ กาวเราหมดนะครับนี่ วันนี้ท่อก็ขาดบางเส้นนะครับ บางเส้นก็ที่หาได้จากสวนนี่แหละท่อ1 นิ้ว วันนี้ช่างแมวก็จะผ่า ใส่นี่ก่อน ทำเป็น แอร์วงแอร์แว็กต่างๆนะครับแอร์เวย์นะครับแอร์เวย์ช่วยแรงดันน้ำนะครับ ตัวนี้อ่ะ นี่ผ่า แถวนี้ก่อน ช่วยตรงนี้แล้วกันครับ ท่อ2 นิ้วก็มีจำกัดนะครับเดี๋ยว เอา test แค่นี้ก่อน เพื่อค่อยต่อไปอีกทีนะครับ ช่างแมวก็ทดลองทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นมืออาชีพนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ใส่3ทางนี่ก่อน ใส่แอร์เวย์นะ ช่วยแรง ดันกดอากาศน้ำนะครับแรงดันน้ำโอ้ย เอาแล้วเว้ยใบเลื่อยหักนะครับ นี่นะครับ งานเข้านะครับ
อีกหลายท่อน
ใบเลื่อยก็มีใบเดียวนะครับไม่เป็นไร งานเข้าแล้วครับประสบปัญหาแล้วครับตอนนี้
เลื่อยไม่นี่ใส่
แล้วท่อต่อไปมีท่อเล็กท่อสั้นนะครับ ท่อใหญ่แค่ ท่อนเดียว ที่สวนก็เครื่องมือเครื่องไม้อาจจะไม่ทันสมัยนะครับ ถ้าเลื่อยมีคันเลื่อยก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอเค มาช่วยเล็ก
แล้ว
เดานะประมาณ1 เมตรนะครับตรงนี้
ตัดสั้นไปอีกเหรอ
ตัดสั้นอีก ช่วยแรงกดอากาศน้ำนะครับ ต้องลองนะครับก็ดูจาก YouTube มาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ เก่งกาจอะไรนะครับ ความรู้ก็ต้องลองทำนะครับ10 ปากว่าไม่เท่าทำเองนะครับ <laughs> ช่างแมวก็ทำด้วยเทคนิคของช่างแมวนะครับคนละ กัน ก็น่าจะทำได้
บ้าทุ่งเปลือกทั้งนี่ไหวซิ ทั้งมาได้ซินะ
แล้วบ้านหน้าโรงเรียนประชาเนาะ
ไปซื้อเอานะ ไปเห็นผู้สาวเก่ากูแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
ที่ไส
เมียเก่านะ
ที่ไส
เอ้า ก็นั่งเรียนภาษานี่
บ่รู้แล้ว
อยู่ทางโค้งใกล้ ถัดมอเตอร์ไซค์ไปทางฝ่ายขวามือนะ
บ่รู้แล้ว บ่รู้แล้ว
ยืนขายของอยู่นี่
บ่รู้แล้ว
<laughs> มึงซื้อฟังอะไรซะนะ หน้าโรงเรียนมันเลยบ่ ร้านบักใหญ่นะ อันนี้อยู่ตรงข้ามกันนั่นละพอดี
ตรงข้ามเห็นแต่ร้านขายมอไซค์ด้วยเหรอ
อีกร้านหนึ่งนะต่อไป
อ๋อ บ่รู้
ขายหับ ขายหำ ขายนั่น
นี่ครับ ต่อนี้นะครับ
โอ้
เดี๋ยวถ้าต่อตัวนี้พอ แป๊บนึง
บัดนี้
เดี๋ยวต่อนี้แล้วพอ
เอาขึ้นอีกวะเนี่ย
ต่อเป็นแอร์แว็ก แอร์เวย์ แอร์เวย์
โอ้ย
แรงกด จริงๆต้องท่อ 4 นิ้วจะดีนะครับ นี่มี 2 นิ้วแค่นี้ก็เอานะ ตามงบประมาณนะครับ งบน้อยใช้น้อย
โอ้ย
ท่อทางเดิน 2 นิ้ว
ให้มันได้เรื่องเด้อ มันได้เรื่องค้อนหมุน ค้อนหมุน โซ่แปวอยู่นาก็ได้
ไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี่ทดลองก่อนนะครับ
แปวอยู่นาก็ได้ เพราะว่าคนของเก่าอะ แปวเท่าไหร่ก็แปวแล้วเลย
เอาเวิร์กก็ค่อยต่อท่อไปอีกยาวๆนะครับ
หดน้ำบักนัดนี่แล้วนะ ให้มันหนักหัว หัวบักไง บักนัดแพงๆเดี๋ยวนะ ผู้บักนัดนะกันจีนั่นน่ะแมว
กระเด็น
เข้าตาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
งานเข้าแล้วกูว่าแล้วมันเป็นอะไร นี่แหละบักอิดนะ บักอิดลูกไอ้บุญนะ คิดทางฟ้าแบบว่า บักอิดลูกไอ้บุญนะ เข้าตามัน โอ้เธอ ติดต่อปลาปลาแล้ว แง่นมึงเบิ่งให้ดีเด้อ ย้อยเข้าตามัน แซ่บเด้อเก่า มันเมาเหล้าอยู่บ่นะ พ่อโตะ เมื่อคืนนี้กินเหล้าบ่ โอ้ย คักหลาย ค่อยละเมื่อยค่อยนะ พอฮอดเนี่ยประตูเนี่ย ส่งฮอดประเทศนอกนี่นะ
กลับบ้านอย่างกระเด็นขึ้น
อัด แรงอัด
ติดตาช่างหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มา โอ้
มัน 5 นาที
หยุดแล้ววะ หยุดไว้ยังเนี่ย
บ่ กูก็ตายนะมื้อนี้ครับ
แน่นอนเลยวะ
มัน 5 นาที
ปาก ป๋องกาวกระเด็นขึ้นนะครับ โอ้ย ปึ้งเลยนะครับ เข้าตากรรมการอีก ต้องรีบล้างน้ำนะครับ กาวท่อ2นิ้วนะครับ3ทางนะครับ ทำเป็นแอร์เวย์ ช่วยแรง กดอากาศแรงดันน้ำเพิ่มนะครับเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ตั้งฉากขึ้นนะครับ ครับ3ทาง พอตัดไม่ตรงไม่สวยเท่าไหร่นะครับ กาวเยอะเข้าไปครับ ฝาครอบก็หาซื้อไม่มี ต่างจังหวัดค่อนข้างจะหาซื้ออะไรยากนะครับ
โอ้ตัวอุดนะ
ฝาครอบ2นิ้วก็ยังไม่มีเลย ท่อใหญ่มีนะครับแต่อุปกรณ์ไม่มีนะครับต่างจังหวัด ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ
เขาบ่รู้ปานใดเนาะผู้ขายก็ได้เนาะมันต้องผู้เป็นสร้างคักเนาะ ขายของนะ
ก็ ใส่ฝาครอบนะครับฝารถ ครอบรถนะครับหาซื้อไม่มีนะครับครอบ2นิ้วเลย ถ้าหาซื้อได้ก็ซื้อเป็นครอบ2นิ้วมานะครับ นี่หาแล้วครับ ไม่มีเลยนะครับ ที่อำเภอสังคมนี่ <laughs> ถามมาหลายร้านไม่มี บางร้านอาจจะมีนะครับช่างแมวอาจจะหาไม่เจอก็ได้ ก็เป็นรถกลมมา2นิ้วลง6หุ่นมานะครับ สวมปิดไป โดขึ้น เราใส่ ครอบอีกทีนะครับ ก็หุ่นอีกที เป็นเพิ่มแรงดันกดอากาศไปนะครับให้ ส่งน้ำไกลๆ ใส่ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ ปล่อยไปสัก 4-5 เมตร 8 เมตรใส่ทีก็น่าจะดีนะผมว่า ช่วยดันน้ำนะครับ
เอาไม้มาตอกดามไว้แล้วเอาเชือกมัดอย่าให้มันล้ม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเจ้าเตรียมมันต้องนี่นะ มีเอาพอมาทำเสาแล้ว <laughs> ได้แล้วเนี่ย <laughs> พอช่างแมวเองนะครับ
เจ้าของสวน
<laughs> เจ้าของสวน ช่างแมวก็ลูก ชาวสวนชาวนาคนหนึ่งนะครับ ลูกเกษตรกรคนหนึ่งนี่แหละ ทำไร่ทำสวนนะครับ อีสานบ้านเรานี่แหละครับ